สวัสดีครับ หลังจากที่เราคุยเรื่องเงินล้านแรกไปแล้ววันนี้เราจะกระโดดเข้าสู่เกมใหญ่ วิธีทำเงิน 10 ล้านบาทแรก เงิน 10 ล้านไม่ใช่แค่เรื่องของการทำงานหนักแต่คือการใช้กลยุทธ์การลงทุนที่ต่างไปจากเดิม วิดีโอนี้ FutureForward Business จะเผย 3 กลยุทธ์ลงทุนที่คนส่วนใหญ่ไม่รู้ว่าใช้ในการสร้างความมั่งคั่งระดับ 10 ล้านได้อย่างไร 1. ใช้ Leverage กู้เพื่อเร่งการลงทุน ถ้าคุณมีเงินล้านแรกแล้วการจะไปถึง 10 ล้านบาท ด้วยการออมอย่างเดียวอาจใช้เวลานานเกินไป คนรวยใช้ Leverage เช่นการกู้เงินเพื่อลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ที่ให้ผลตอบแทนสูงกว่าดอกเบี้ยเงินกู้ ข้อควรระวัง กลยุทธ์นี้มีความเสี่ยงสูง ต้องมีวินัยในการจัดการหนี้และมี cash flow ที่มั่นคง นี่คือเหตุผลว่าทำไมต้องมี Passive Income ก่อน 2. เน้นการลงทุนแบบกระจุก Concentrated Portfolio เมื่อคุณถึงระดับ 10 ล้านบาท คุณต้องกล้าที่จะแตกต่าง แทนที่จะกระจายความเสี่ยงในหลายร้อยหุ้น Diversification แบบคนทั่วไปเศรษฐีหลายคนเน้นลงทุนแบบกระจุกในอุตสาหกรรม หรือหุ้นที่พวกเขาเข้าใจอย่างลึกซึ้งและมั่นใจในอนาคต เช่นหุ้นเทคโนโลยีหรือธุรกิจสตาร์ทอัพที่กำลังเติบโต การกระจุกตัวทำให้ผลตอบแทนทวีคูณเมื่อธุรกิจนั้นเติบโต 3. สร้าง Digital Asset ที่ขายได้ราคาหลักล้าน เงิน 10 ล้านไม่ใช่แค่เงินในตลาดหุ้น การสร้าง Digital Asset ที่มีมูลค่าสูงเช่นแพลตฟอร์มอีคอมเมิร์ซที่ทำเงินอัตโนมัติ ช่อง YouTube ที่มีผู้ติดตามหลักแสน หรือแอปพลิเคชันเฉพาะทาง ทรัพย์สินเหล่านี้สามารถขายออกไปได้ในราคาหลักหลายล้านบาท ซึ่งเป็นการสร้างเงิน 10 ล้านได้เร็วกว่าการเก็บสะสมตามปกติ นี่คือทางลัดที่ต้องแลกด้วยเวลาและความเชี่ยวชาญ สรุปการทำเงิน 10 ล้านบาทแรกคือการเปลี่ยน mindset จากการออมและลงทุนเบื้องต้น สู่การใช้กลยุทธ์ความเสี่ยงสูงแต่ผลตอบแทนสูง จำไว้ว่าความรู้ความเข้าใจในกลยุทธ์สำคัญกว่าเงินทุนเริ่มต้น ถ้าคุณเห็นด้วยว่าความมั่งคั่งเริ่มต้นที่ความคิดกดไลค์วิดีโอนี้ และกดติดตาม FutureForward Business เพื่อเข้าสู่โลกการเงินระดับเศรษฐีด้วยกันครับ